ขอเจริญพร อนุโมทนา คณะโยมญาติมิตรทุกท่าน ที่ได้มีศรัทธา มาทำบุญในวันนี้ เป็นการปรารภ โอกาสมงคล ที่ครบรอบวันเกิด ก็ถือว่า มารวมทำบุญด้วยกันในวันนี้ ตรงกับวันเกิดบ้างเนื่องในวันเกิดบ้าง ก็ถือว่า มีความพร้อมเพรียง พร้อมเพรียงทางพระเรียกว่าสามัคคี ในความพร้อมเพรียงในวันนี้ เป็นการที่เรียกว่าหนึ่งพร้อมเพรียงในแง่วันเกิดใกล้ๆกันนะ อันนี้สองก็ร่วมพร้อมเพรียงกันในแง่ของจิตใจ มีบุญกุศลเป็นศูนย์กลางเป็นที่รวมใจ แล้วก็สามก็ร่วมกันในแง่ว่าเป็นญาติโยมที่ได้อุปถัมภ์บำรุงวัดนี้มาด้วยกัน แม้แต่ว่าคุณหมอดำรงก็เป็นผู้ที่ได้บวชที่นี่ก็ทั้งเป็นโยมวัดนั่นเองรวมแล้วนะนี่ก็แปลว่าทั้งหมดนี้เป็นการร่วมกันหรือสามัคคีพร้อมเพรียง ความพร้อมเพรียงสามัคคีนี้ก็เป็นธรรมะสำคัญ ทำให้เกิดกำลัง ก็คือมีมิตรไมตรีมีเมตตาจิตใจก็มีความสุขบรรยากาศก็ดีไปด้วย นี่นอกจากท่านเจ้าของวันเกิดแล้วก็มี ญาติมิตรหลายท่านก็มาทำบุญด้วยกัน ก็ถือว่าก็หมดเนี่ยก็มีความสามัคคีพร้อมเพรียงทั้งสิ้น พร้อมเพรียงทั้งทางใจแล้วก็มาพร้อมเพรียงทางกาย ใจพร้อมเพรียงด้วยบุญกุศลแล้วก็ กายก็พร้อมเพรียงด้วยการที่มาทำพิธีมานั่งมาประชุมอยู่ด้วยกันนี้ เมื่อเป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องส่งเสริมชีวิต เรียกว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งนั่นเอง คือเครื่องปรุงแต่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีในแค่นี้ในแง่นี้ก็เป็นเครื่องปรุงแต่งที่ดี หรือเป็นปัจจัยที่ดีงามที่จะส่งเสริมให้ชีวิตเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปปีก็นับเริ่มที่วันเกิดเป็นต้นปีของรอบอายุ แล้วก็ไปมีตอนท้ายปีก็คือตอนเกษียณ เมื่อเป็นวาระสำคัญอย่างนี้ก็ถือโอกาสเป็นพิเศษว่าในวันเกิดแล้วก็เป็นวันเกิดที่ครบห้ารอบด้วยนะ นี่วันเกิดครบห้ารอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุที่สำคัญ ที่จริงทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิดวันนี้ก็อายุใกล้ๆกันแหละ คืออายุก็ในช่วงหกสิบปี ทีนี้เมื่ออายุระยะหกสิบปีเป็นอายุที่สำคัญก้าวหน้ามา เราจะพูดกันว่าชักจะมีอายุมากแล้ว อายุมากนี่ในภาษาพระเนี่ยดี นะ แต่ว่าภาษาไทยอยากให้อายุน้อย อันนี้ในภาษาพระกลับกันว่าถ้าอายุน้อยไม่ดีอายุมากดี ทำไมจึงว่าอย่างนั้น เราให้พรกันบอกว่าอายุวันโนสุขังพลัง ก็เริ่มด้วยอายุ ก็คือให้มีทุกอย่างมากๆก็มีสุขก็มากๆมีกำลังก็มากเนี่ยมีวรรณะก็มากเนี่ยก็ต้องมีอายุมากด้วยนะอ้าวแล้วทำไมเราไม่ชอบล่ะเราต้องชอบสิอายุมากๆทีนี้ทำไมว่าอายุมากดี เราต้องมาดูคำแปลก่อนว่าอายุแปลว่าอะไร อายุในภาษาพระเนี่ยเป็นความหมายที่ดีมากญาติโยมต้องเข้าใจ อายุถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็แปลว่าพลังหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองนะ หรือปัจจัยเครื่องเสริมหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย มีความเข้มแข็งดำรงอยู่ได้ดีมั่นคง ฉะนั้นอายุยิ่งมากก็ยิ่งดี ไม่ได้หมายความว่าช่วงการเป็นอยู่ว่าอยู่มานานแต่หมายถึงขณะนี้แหละ เรามีอายุมากก็คือ มีพลังชีวิตมาก แสดงว่าเราต้องแข็งแรงเราจึงมีอายุมากเพราะนั้นทุกคนในแต่ละขณะเนี่ย สามารถจะมีอายุน้อยอายุมากทุกคน คนที่เรียกกันในภาษาไทยว่าอายุมาก ก็อาจจะมีอายุในใจในตัวชีวิตเองน้อยคือพลังชีวิตน้อยนั่นเอง แต่เด็กที่เราเรียกว่าอายุน้อยแกอาจจะมีอายุมากหมายความว่าตัวแกน่ะมีพลังชีวิตเข้มแข็ง มีปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยอย่างดีก็ได้เพราะนั้นในภาษาพระความหมาย อายุน้อยอายุมากไม่เหมือนในภาษาไทย อันนี้อายุมีความหมายอย่างนี้แล้วเราก็ต้องพยายามเสริมอายุ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยสอนวิธีปฏิบัติ ก็คือธรรมะนั่นเองที่จะทำให้เราเนี่ย มีอายุ มากหรือว่ามีพลังอายุเข้มแข็ง นี่ทำให้มีพลังอายุเข้มแข็งทำยังไง ก็มีหลายอย่าง หลักอย่างหนึ่ง ที่ว่าทำให้เรียกว่าอายุยืน อายุยืนเพราะว่าพลังชีวิตเข้มแข็งก็อายุก็ยั่งยืน หนึ่งก็มีความใฝ่ปรารถนา ชีวิตจะมีพลังเข้มแข็งเนี่ยต้องมีความใฝ่ปรารถนาที่จะทำอะไรบางอย่าง ถ้าเรายังมีความใฝ่ปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามเรานึกว่าโอ้สิ่งนี้ดีงามจะต้องทำ ฉันจะต้องอยู่ทำมันนี้ให้ได้นะ อันนี้ชีวิตจะเข้มแข็งขึ้นมาทันทีพลังของชีวิตจะเกิดขึ้น เพราะนั้นสมัยโบราณเนี่ยเขาจึงมีวิธีการคล้ายๆเป็นอุบายให้คนแก่เนี่ย ใจมีอะไรสักอย่างที่มุ่งหมายไว้ว่าอยากจะทำนั่นทำนี่ แล้วมักจะไปเอาที่บุญกุศลนะ เช่นอย่างบางท่านสมัยก่อนสมัยก่อนไม่ได้มีพระพุทธรูปมากอย่างนี้ก็จะบอกว่าเออจะต้องสร้างพระ ใจก็ไปคิดเนี่ยจะปรารถนาใฝ่จะคิดจะสร้างพระนั้น หรือว่าญาติโยม คิดจะทำอะไรที่ดีๆงามๆแม้แต่เกี่ยวกับลูกหลาน ว่าจะทำให้เขาได้มีความเจริญก้าวหน้าจะทำอันนั้นอันนี้ให้ได้เนี่ย ใจที่ใฝ่ปรารถนาจะทำสิ่งที่ดีงามนั้นน่ะจะทำให้ชีวิตมีพลังขึ้นมาทันทีนี่เป็นตัวที่หนึ่ง เรียกว่าความใฝ่ปรารถนาจะทำอะไรสักอย่างที่ดีงาม จนกระทั่งว่า ถ้านึกได้ว่าสิ่งนั้นดีงามควรจะทำแท้ๆ ใจอาจจะคิดถึงก็โอ้ถ้าหากว่า งานนี้ยังไม่เสร็จ ฉันตายไม่ได้ว่างั้นเนอะ เนี่ยถ้าหากว่ามีใจที่ใฝ่ปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามแรงกล้าเนี่ยเป็นจะเป็น ตัวพลังใหญ่ที่หนึ่งนะเป็นตัวปรุงแต่งชีวิตเลยเรียกว่าอายุสังขารนะ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ แม้จะทรงพระชรา ถ้าหากว่าทรงมีอะไรจะทำใช่ว่า ยังมีพุทธประสงค์จะบำเพ็ญพุทธกิจ ก็จะดำรงพระชนอยู่ต่อไป นะตอนที่ปลงอายุสังขารเราจะใช้คำว่าปลงอายุสังขารก็คือว่าปลงวางแล้ว ไม่ปรุงแต่งอายุต่อแล้ว นะอายุสังขารแปลว่าปรุงแต่งอายุก็คือหาเครื่องช่วย มาทำให้อายุเนี่ยมีพลังเข้มแข็งต่อไป ว่าฉันจะต้องทำโน่นต้องทำนี่อยู่ถ้าอย่างนี้แล้วก็อยู่ได้ต่อไป นั่นข้อที่หนึ่งนี้สำคัญพระพุทธเจ้าพอตกลงว่าอ้าวพระศาสนามั่นคงพอแล้ว พระพุทธบริษัทสี่เข้มแข็งพอแล้วเขารับมอบภาระไปได้แล้วพระองค์ก็เลยปลงอายุสังขารก็บอกว่าพอแล้ว พอพอแล้วพระองค์ก็ประกาศได้เลยว่า จะปรินิพพานวันนั้นวันนี้ นะหลักอันนี้ก็ใช้กับทุกท่านเลยข้อที่หนึ่งก็คือว่า ต้องมีใจใฝ่ปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามตั้งไว้นะ แต่มองให้ชัดว่าเอออันนี้ดีแน่จะคิดจะทำนี่สองพอมีใจใฝ่ปรารถนานั้นแล้วก็สองก็มุ่งหน้าไป ก็มันก็ไปจุดเดียวกันแหละมุ่งหน้าจะไปทำอันนั้นก็มีพลังขึ้นมา ความมุ่งหน้าก้าวไปเนี่ยทำให้เกิดพลังที่สำคัญ แล้วก็จะประสานสอดรับกับข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือว่าใจแน่ว พอมุ่งหน้าไปแล้วก็แน่วอยู่กันอีกนั้นแหละพอใจแน่วแล้วทีนี้ก็จดจ่อ เรียกว่าอุทิศใจอุทิศตัวให้ คราวนี้มีเรื่องอะไรมาโดยเฉพาะคนแก่คนอายุมากเนี่ย มักจะรับอารมณ์มาก เนี่ยถ้าไม่มีอะไรจะทำเนี่ย หนึ่งก็ไปคิดเรื่องความหลัง เรื่องเก่าเนี่ย สองก็ รับกระทบอารมณ์ต่างๆลูกหลานทำโน่นทำนี่ นะถูกหูถูกตาบ้างขัดหูขัดตาบ้าง นี่ก็บ่นแล้วทีนี้นะเก็บมาเป็นอารมณ์ใจคอก็อาจจะเศร้าหมองได้ นี้ถ้าหากว่ามีอะไรจะทำชัดเจนแล้วใจไปอยู่กับนั่นแล้วทีนี้อารมณ์กระทบไม่รับแหละ นะหรือมาเดี๋ยวเดียวผ่านหมด ไม่อยู่ นี่ก็สบายที่ใจก็อยู่แต่บุญกุศลอยู่ความดีที่จะทำ แต่นี้ท่านเรียกว่าได้ข้อสามและใจแน่วนะ ตัดอารมณ์กระทบหมดเลย เนี่ย คนที่สูงอายุนี่มีปัญหานี้อันก็คือว่ารับอารมณ์กระทบ นะอย่างที่ว่าเข้ามาทางตาทางหูแม้แต่กับลูกหลานนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้อันนี้ก็สบายเลยนะตัดทุกข์ตัดกังวลตัดอะไรไปหมด แล้วต่อไปข้อสี่ข้อสี่ก็ ใช้ปัญญา เรามีอะไรที่จะต้องทำอยู่แล้วนี่คิดจะทำอันนั้นอยู่ ใจก็อยู่อันนั้นก็คิดว่าเออจะทำยังไงมันบกพร่องยังไงจะแก้ไขยังไงวางแผนคิดด้วยปัญญาคิดไม่เป็นอารมณ์แล้วตอนนี้ ท่านไม่เรียกว่าคิดปรุงแต่งท่านคิดด้วยปัญญาคิดหาเหตุหาผลคิดวางแผนคิดแก้ไขปรับปรุง ใช้ปัญญาพิจารณา สมองก็ไม่ฝ่อ ความคิดมันเดินอยู่เรื่อย สี่ข้อนี่แหละ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยเราบางทีก็ไม่ได้คิดว่า ธรรมะสี่ข้อเนี่ยจะทำให้อายุยืนเพราะเป็น เครื่องปรุงแต่งชีวิตหรือปรุงแต่งอายุเรียกว่าอายุสังขาร พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกถ้ามีธรรมสี่ประการนี้แล้ว อยู่ไปได้จนอายุไขเลยว่างั้นนะ คือหมายว่าคนเราเนี่ยอายุไขในช่วง แต่ละยุคละยุคนี่ก็สั้นยาวไม่เท่ากันยุคนี้ถือว่าประมาณหนึ่งร้อยปีก็แล้วกัน นะก็อยู่ไปให้ได้หนึ่งร้อยปี ใจคนถ้าวางได้ถูกต้องแล้วแล้วก็มีแนวทางที่ดีก็อยู่ได้ ธรรมะสี่ประการนี้พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าอิทธิบาทสี่นะ ก็บอกภาษาพระให้ ข้อที่หนึ่งก็คือฉันทะแปลว่าความใฝ่ปรารถนาจะทำความอยากจะทำนั่นเองมีอะไรที่อยากจะทำชัดเจนที่ดีงาม สองก็วิริยะ ความมีใจแกล้วกล้ามุ่งหน้าไป แล้วก็สามก็จิตตะความมีใจแน่วจดจ่ออุทิศต่อสิ่งนั้น และสี่วิมังสาแปลว่าไตร่ตรองพิจารณาใช้ปัญญาใคร่ครวญในการที่จะ ปรับปรุงแก้ไขทำให้มันดียิ่งขึ้นไปจนกว่าจะสมบูรณ์ อันนี้สี่ข้อเนี่ย ก็เป็นหลักความจริงตามธรรมดาธรรมชาติ โยม ที่สูงอายุ ที่เราเรียกกันว่าสูงอายุเนี่ยนำไปใช้แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะแล้ว ก็รับรองผลได้พอสมควรนะแม้แต่ลูกหลานท่านที่อายุที่ถือกันในภาษาไทยว่าอายุยังไม่มากก็ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เอาไปช่วย ท่านผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะ แม้แต่สิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยอย่างไปทำบุญทำกุศลทำความดีอะไรไว้ก็ลูกหลานก็คอยยกเรื่องนั้นมาพูด และให้ใจของปู่ย่าตายายอยู่กับสิ่งนั้นดีงามไม่ให้ใจท่านไปอยู่กับเรื่องวุ่นวายเดือดร้อนขุ่นมัวเศร้าหมอง พอมันจะเกิดขึ้นมาเราก็ใช้สติกันหมดเลย แล้วก็หยุดสตินี่มันจะตัวจับไว้สติเป็นนายประตู เราจะเอาให้ตัวไหนเข้าตัวไหนไม่เข้าเราก็ใช้สตินี่แหละ นะไอ้ตัวนี้ไม่เอา กันเลยไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ามาสู่จิตใจ อันไหนที่ดีทำให้จิตใจดีงามเบิกบานผ่องใสก็เอาเข้ามานะสติก็เปิดรับ อย่างนี้ก็สบายชีวิตก็ มีความสุขความเจริญงอกงาม นี้ วันเกิดนี่ก็เป็นวันที่เราจะได้ เริ่มต้นนะวันเกิดก็คือวันเริ่มต้นของชีวิตแล้วก็ในแต่ละปีก็ถือว่าเริ่มต้นกันในรอบอายุของปีนั้นๆและที่สำคัญก็คือให้นำคติ ความหมายของการเกิดนี่มาใช้ประโยชน์ว่าการเกิดของชีวิต ที่เราเรียกกันว่า เกิดเมื่อวันนั้นปีนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นการเกิดครั้งเดียวในแต่ละชีวิต แต่ว่าที่จริงนั้นถ้าว่าทางธรรมะแล้วเราเกิดทุกเวลา ในร่างกายของเราในจิตใจของเรารูปธรรมนามธรรมทั้งชีวิตเนี่ยเกิดกันอยู่ทุกขณะเลย ในทางร่างกายนี่เราก็มีเซลล์เก่าเซลล์ใหม่ <laughs> เซลล์มันก็เกิดของมันตลอดเวลา และทางจิตใจนี่ทุกขณะก็มีความเกิดแล้วเราก็มีเกิดดีเกิดไม่ดีเนี่ยเกิดโกรธขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดความโกรธเกิดไม่ดีแหละ เกิดความอิ่มใจขึ้นมาก็เป็นเกิดดีเรียกว่าเกิดกุศลเกิดปีติได้ เกิดเมตตาขึ้นมาใช่ไหมเกิดมีไมตรีเกิดศรัทธาเกิดโน่นเยอะแยะหมดมีเกิดตลอดเวลาแหละ อันนี้ก็เลยเรียกง่ายๆก็บอกว่าเกิดกุศลก็เกิดอกุศล ในเมื่อเกิดมีโดยทั่วไปสองแบบอย่างนี้เลือกอันไหนล่ะเราก็ต้องเลือกเกิดกุศล นั้นเราก็ทำใจของเราเนี่ยให้มีการเกิดที่ดีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันเกิดก็มีความหมายที่โยงมาใช้ปฏิบัติได้ก็คือให้ มีการเกิดของกุศล ถ้าหากว่าทำใจของเราให้เกิดกุศลได้ทุกเวลาแล้วชีวิตก็เจริญงอกงาม เพราะว่าการที่ชีวิตของเราเจริญเติบโตมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดทีเดียวในวันเกิดที่เริ่มต้นชีวิตเท่านั้นน่ะ มันต้องมีการเกิดทุกขณะต่อจากนั้นชีวิตจึงเจริญงอกงามโตมาได้ อันนี้กุศลความดีงามต่างๆก็เริ่มต้นจากการเกิดขึ้นในใจพอเกิดขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ความคิด ออกมาสู่การพูดการทำเจริญงอกงามต่อไปแม้แต่ว่าเกิดบ่อยๆอย่างเกิดศรัทธาเกิดบ่อยๆเกิดเมตตาเกิดบ่อยๆต่อมาศรัทธาเมตตานั้นก็เจริญขยายงอกงามยิ่งขึ้น นั้นก็ทำให้เกิดบ่อยๆพอจากการเกิดก็เจริญงอกงาม พอเจริญงอกงามแล้วไอ้ความเกิดของกุศลตัวนั้นมันจะมีการส่งต่อ ส่งต่อไปตัวอื่นรับช่วงอีกนะเช่นเราเกิดศรัทธาขึ้นมาเราอาจจะนึกต่อไปอ่าเรา อยากจะทำบุญทำกุศลอีกแล้วนะทำบุญทำกุศลก็ก้าวไปจะทำอะไรอะไรมันก็รับช่วงกันไปอีกก็เรียกว่าทำให้เป็นปัจจัยแก่กันก็หนุนเนื่องกันเพราะนั้นก็ตัวกุศลก็ตามอกุศลก็ตามนี่มันก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันก็เป็นปัจจัยต่อกัน พอตัวหนึ่งมาแล้ว เราก็ทำให้มันเป็นปัจจัยกับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ตามมาก็ไปกันใหญ่ก็ดีใหญ่ยิ่งคนที่ฉลาดในเรื่องระบบเหตุปัจจัยเนี่ยก็ทำสิ่งที่ดีงามได้ ขยายเพิ่มพูนมากมายใช้ระบบเหตุปัจจัยระบบความสัมพันธ์ ก็เลยเป็นเรื่องดีงามขยายเพิ่มพูนรวมแล้วก็อยู่ในคำว่าเจริญงอกงาม นี้ เมื่อวันเกิดเป็นนิมิตให้เราได้คติว่าเราจะต้องทำให้เกิดกุศล ในใจของเราอย่างนี้ก็เลยว่า เราก็ให้ เกิดมีธรรมะอย่างที่ว่าก็โยมเริ่มได้เกิด ตัวฉันทะความใฝ่ปรารถนาจะทำสิ่งที่ดีงามนั่นแหละแล้วก็เกิด วิริยะความ เพียรมุ่งหน้าจะไปทำสิ่งนั้น แล้วก็จิตตะความมีใจแน่ว จ้องจะทำสิ่งนั้น พร้อมทั้งวิมังสา การใช้ปัญญาไตร่ตรองพิจารณาในเรื่องนั้น ห้าอย่างคืออะไรบ้างให้มาเกิดเป็นกุศลในใจเอามารวมเข้ากับอิทธิบาทสี่เมื่อกี้เนี่ยท่านี้ดีใหญ่เลย ห้าตัวนี้พระพุทธเจ้าตรัสเสมอ ถือว่าเป็นธรรมะคู่ชีวิตทุกท่านมันอยู่ในใจเราเลยนี่ถ้าเกิดขึ้นมาถ้าใครทำได้ชีวิตเจริญงอกงามมีความสุข ทุกเวลาและอายุก็จะยืนไปด้วย ห้าอย่างอะไรบ้าง หนึ่ง ท่านบอกว่าให้มีความร่าเริงเบิกบานใจตลอดเวลาเรียกว่าปราโมทย์ข้อที่หนึ่ง ปราโมทย์นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นธรรมพื้นจิต ถ้าใครอยากจะเป็นชาวพุทธที่ดีนี่ต้องพยายามสร้างปราโมทย์ให้ได้ ปราโมทย์พระพุทธเจ้าตรัสถึงขนาดในธรรมบทเนี่ยว่าปราโมทชพหุโลภิกขุ ทุกขัสสันตังกริสติภิกษุผู้มากด้วยปราโมทย์จะกระทำความสิ้นทุกข์ได้นะ ก็ใครที่ใจมีปราโมทย์อยู่เสมอเนี่ยจะหมดความทุกข์จะบรรลุนิพพานได้เลย นั้น ชาวพุทธบางทีไม่ได้นึกถึงอะไปคิดอะไรต่ออะไรจะทำโน่นทำนี่ที่ยากเย็นนะทำไมท่านได้ทำของง่ายๆนะ ปราโมทย์ ใจที่จะไปนิพพานได้นี่ ถ้าไม่มีปราโมทย์ยากจะไป เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้ก่อน ใจมีปราโมทย์ก็คือใจร่าเริงเบิกบาน เพราะจิตใจที่มัน ไปนิพพานต้องเป็นจิตใจที่โล่งโปร่งเบาไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมองปราโมทย์มันก็ทำให้ไม่มีความขุ่นมัวเศร้าหมอง นั้นญาติโยมจะต้องพยายามทำใจให้ปราโมทย์ ทุกเวลาปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานผ่องใส ต่อไปข้อที่สองทีนี้ก็จะจำกัดเข้าไปละ ในแต่ละเรื่องแต่ละกิจแต่ละเวลาทำอะไรอย่างโยมทำครัวเนี่ยนะก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำบุญทำกุศลเดี๋ยวอาหารเสร็จได้ถวายพระเลี้ยงพระพระท่านได้อิ่มฉันแล้วท่านจะได้มีกำลังทำหน้าที่การงานทำศาสนกิจได้เล่าเรียนศึกษาปฏิบัติแม้เราได้มีส่วนช่วยอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาเสริมกำลังพระพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองเรามองเห็นไปหมดโล่งทีนี้เราทำทุกอย่างนี่จะเป็นไปเพื่อผลนั้นเพราะนั้นเวลาเราทำเราเห็นหมดเลยผลจะเกิดดียังไงงั้นแม้แต่ว่ากวาดครัว หรือว่า ล้างจานหรือว่าหุงข้าวเนี่ยทุกขณะโยมนึกอย่างนี้แล้วก็อิ่มใจปลื้มใจท่านเรียกว่ามีปีติ ปีติเป็นตัวสำคัญ พอมีปราโมทย์แล้วให้มีปีติ ทำอะไรทุกอย่างทำงานทำการอย่างอาจารย์ดอกเตอรสุรี ไปปลูกต้นไม้แหนเราจะได้ช่วยประเทศชาติ หรือว่ามาช่วยวัดให้วัดนี่ รื่นรมร่มรื่นนะ ก็จะทำให้ เชิดชูจิตใจคนมีความสุขหรือคุณหมอรักษาโรคทำให้คุณคนป่วยหายป่วยแข็งแรงนึกขึ้นมาถึงภาพเขาแข็งแรงเขาหายป่วยสบายแล้ว เรื่องไปสังสังคมที่ดีเข้มแข็งพอนึกไปอย่างเงี้ยเวลาทำงานเราก็ปลื้มใจ อิ่มใจ พอนึกอย่างนี้ได้เนี่ยปีติก็มาเรื่อยถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่นึกอย่างนี้เวลาเราทำงานใจของเราเราจะเครียดได้ใจไม่สบายแต่ถ้าเรานึกไปไกลเห็นผลที่จะเกิดขึ้นในทางที่ดีเนี่ยปีติเกิด ข้อที่สองมาและปีติ สามก็ปัสสัทธิปัสสัทธิแปลว่าความผ่อนคลาย ความผ่อนคลายนี่เดี๋ยวนี้ต้องการมากมาตรงข้ามกับความเครียดนะคนเดี๋ยวนี้ทำงานเพราะความเครียดเพราะกังวล เพราะมีโลภมีโทสะมีความกังวล อะไรต่างๆมากก็ทำให้เครียด แต่ถ้าหากว่าใจไปนึกถึงผลดีที่จะเกิดขึ้นทำได้สบายใจก็ไม่เครียดนะใจก็สบายทำงานด้วยความผ่อนคลาย สงบเย็นเป็นปัสสัทธิถ้ากายเครียดใจก็เครียดถ้าใจเครียดกายก็เครียด ทีนี้พอใจผ่อนคลาย กายก็ผ่อนคลายด้วยก็เรียกว่ามีปัสสัทธิข้อที่สาม ต่อไปก็ข้อที่สี่ก็สุขมาแล้ว พอมีปราโมทย์มีปีติมีสปัสสัทธิคราวนี้ก็มีความสุข ความสุขนี่จะแปลง่ายๆก็แปลว่าความฉ่ำชื่นรื่นใจคือใจมัน รื่นสบายมันไม่ติดขัดไม่มีอะไรบีบคั้น มันโล่งมันโปร่งมันคล่องมันสะดวกนะ ตรงข้ามกับทุกข์ที่มันติดขัดบีบคั้นขัดข้อง อันนี้ก็ได้ความสุขพอได้ความสุขแล้วต่อไปก็ได้ข้อที่ห้า พอข้อที่ห้าก็พอมีความสุขใจก็อยู่ตัว พออยู่ตัวมันก็ตั้งมั่น มันก็ไม่มีอะไรมารบกวน มันไม่ กระสับกระส่ายไม่พลุ่งพล่านไม่กระวนกระวายเนี่ยมันอยู่ตัวใจกำลังคิดจะทำอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้น การที่ไม่มีอะไรมารบกวนได้เลยใจอยู่ตัวตั้งมั่นอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าสมาธินะ พอใจเป็นสมาธิก็เป็นที่ชุมนุมของสิ่งที่ดีงาม ก็รวมบรรจบกันที่นี่หมดห้าตัวเนี้ย เข้ากับว่าอายุห้ารอบนะ ก็ทวนซะอีกครั้งหนึ่ง ว่าหนึ่งปราโมทย์ความร่าเริงเบิกบานใจแจ่มใส สองปีติความอิ่มใจปลื้มใจ สามปัสสัทธิแล้วความผ่อนคลายสงบเย็นกายใจ แล้วก็สี่สุขความฉ่ำชื่นรื่นใจแล้วก็ห้า สมาธิความอยู่ตัวของจิตใจตั้งมั่นสงบแน่วแน่นั่นก็คือพูดง่ายๆว่าสมาธิ ได้ห้าตัวนี้แล้วสบายแน่เลย ห้าตัวนี้เรียกว่าธรรมสมาธิ คือความที่ ธรรมะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเนี่ยมันมาแน่วรวมกันประชุมพร้อม แล้วต่อจากนี้ก็จะเกิดจิตตสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิแล้วก็เอามาใช้ส่งต่อไปสู่ปัญญาก็ได้ เอาไปใช้นั่นเองเป็นปัจจัยของการที่ว่าจะคิดจะอะไรจะอะไรจิตใจก็ผ่องใสก็คิดโล่งคิดโปร่งคิดได้ผลดี นั่นก็พระพุทธเจ้าก็ให้ใช้สมาธิเป็นฐานของปัญญาต่อไป หรือแม้จะไปทำงานทำการอะไรก็ทำได้ผลดี ยังไงไงก็ให้เกิดอยู่ในใจประจำแหละ ห้าตัวเนี่ยที่ว่าวันเกิดก็ขอให้ ได้เป็นนิมิตหมายว่าต่อไปนี้ให้เราเกิดกุศลทุกเวลาและกุศลสำคัญที่เกิดง่ายเพราะมันอยู่ในใจแน่นอนก็คือ ห้าตัวเนี่ยปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ แล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ให้มันไปประสานกับอิทธิบาทสี่ที่ว่านั่นเป็นช่วงยาวเลยคราวนี้ก็ว่ากันนานเลยอิทธิบาทสี่นี่ใจปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามนะคิดขึ้นมาให้ชัด แล้วก็มีความเพียรมุ่งหน้าไปทำมันแล้วมีจิตตะแน่วแน่ แล้วก็ใช้ปัญญาวิมังสาคิดการไปโดยไม่มีอารมณ์วุ่นวายเข้าไปเกี่ยวข้องจิตใจไม่ขุ่นมัวเศร้าหมอง ก็ได้ผลดีอันนี้ก็เป็นธรรมะประจำวันเกิด ท่านเจ้าของวันเกิดทุกท่าน ใจที่มีความคิดผุดขึ้นมาว่าจะทำบุญ อันนี้ก็คือเกิดกุศลแหละพอเกิดกุศลว่าจะทำบุญก็ต้องมีศรัทธา ต้องมีใจเมตตาปรารถนาดีต่อพระต่อพระศาสนาใจเมตตาต่อญาติมิตร อย่างญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาทำบุญก็มีไมตรีจิตเกิดขึ้นในใจก็ล้วนแต่เกิดดีๆทั้งนั้นเลย ก็เกิดที่ดีแล้วก็รักษาคุณสมบัติที่ดีที่เกิดขึ้นนี้ไว้ แล้วก็พยายามให้มันส่งต่อกันไปเกิดกุศลต่างๆก็เจริญงอกงาม จิตใจของเราเจริญงอกงามแล้วชีวิตของเราก็เจริญงอกงามไปด้วย และเจริญงอกงามชีวิตของเราแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีมันขยายไปสู่ผู้อื่นก็เกิดเป็นสิ่งที่ดีเช่นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกันทำให้อยู่ร่วมกันได้ดีเช่นเกิดความสามัคคีเป็นต้นและสังคมก็ร่มเย็นเป็นสุข นั่นการเกิดกุศลนี่ก็มีคุณมหาศาลทั้งแก่ชีวิตตนเองและแก่ เพื่อนมนุษย์ผู้อื่นร่วมสังคมทำให้อยู่ด้วยความมีสันติสุขกันต่อไป ก็เป็นอันว่าได้ทั้งกุศลส่วนตนนั้นของแต่ละท่านแต่ละบุคคล มีศรัทธาฉันทะเมตตาไมตรีเป็นต้นแล้วก็กุศลร่วมกันมีสามัคคีเป็นต้น ก็ขอให้บุญกุศลนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เจริญงอกงามเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป จงเจริญงอกงามขึ้นมา มีพลังแห่งชีวิตโดยเฉพาะก็คือ ปัจจัยเครื่องปรุงแต่งเสริมกำลัง ชีวิตที่เรียกว่าอายุนั้นให้เข้มแข็ง เพื่อจะได้สามารถดำรงชีวิตที่ดีงามและมีความสุข และสามารถทำประโยชน์เกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์ตั้งแต่ครอบครัวของตนเป็นต้นไป ให้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญวัฒนาสถาพรยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ